ตอนที่สามสิบสี่ วาง ในรถโรลรอยหรูสีดำห่างออกไปจากร้านดังไม่มากนักกระจกหน้าต่างรถค่อยๆเลื่อนปิดหลังจากแอบจับจ้องคนภายนอกอยู่นาน นี่ครับคุณหนู ชายหนุ่มในชุดสูทดำร่างใหญ่เต็มเป็นด้วยกล้ามเนื้อสมส่วนเหมาะแก่การเป็นบอดี้การ์ดและผู้ดูแลได้ดีเขานั่งอยู่ในตำแหน่งคนขับหันไปยื่นซองเอกสารสีน้ำตาลให้กับคนที่นั่งอยู่ตรงเบาะหลังพร้อมเอ่ยรายงานในเรื่องที่เจ้านายของตนอยากรู้ เด็กหนุ่มคนนั้นคือคุณชายคิมซองจุนแห่งตระกูลคิมยักษ์ใหญ่ ในการนำเข้าและส่งออกเครื่องจักรครับคุณหนูอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับเหล่าคุณชายตระกูลดังที่เคยมีเรื่องเกือบต้องขึ้นโรงขึ้นศาลลงข่าวหน้าหนึ่งเมื่อสองปีก่อนและหนึ่งในนั้นยังมีคุณชายโดยูจินทายาทผู้สืบทอดเพียงคนเดียวแห่งโดนำกลุ่มที่เพิ่งกลับมาจากอเมริกาครับ โดยูจินเหรอได้ยินชื่อนั้นรอยยิ้มแทบกระตุกขึ้นมาแววตาใสก่อนหน้ากลับเปลี่ยนเป็นขบเข้มขึ้นมาตามคำเรียกชื่อ เฮอนี่แหละนะก็ต้องเป็นคนจำพวกเดียวกันถึงอยู่ด้วยกันได้เสียงทุ้มเย็นจากคนตรงเบาะหลังเผยออกอย่างเรียบเย็นต่างจากใบหน้าแล้วแววตาใสซื่อที่เคยมีภายใต้แว่นหนาที่ปิดปิด แล้วเรื่องที่ฉันให้ไปจัดการล่ะ เรียบร้อยแล้วครับคุณหนูตอนนี้คุณโนชินอูทำงานพาร์ทไทม์อยู่สี่ที่หลังจากเลิกเรียนก็ไปทำงานไม่มีเพื่อนสนิทไม่พบปะใครเป็นพิเศษจะมีแค่เพียงคนเดียวคือรุ่นพี่ที่ชื่อชเวจิที่ทำงานอยู่ด้วยกันครับ เส้นเลือดตรงขมับพลันกระตุกติ่งดิดกิดคนตรงเบาะ หลังนั่นคือคังจีฮุนเจ้านายที่ยังอยู่ในคราบของเด็กหนุ่มม.ปลายเอ่ยออกด้วยน้ำเสียงสุดแสนจะเยือกเย็น งั้นไปจัดการซะ ครับคุณหนู สายตาจ้องมองออกไปยังภายนอกกรดอีกครั้งภาพของโนชินอูกับชายหนุ่มอีกคนกำลังโอบกอดกันอย่างลึกซึ้งแน่นอนว่าเส้นเลือดกระตุกที่ว่าย่อมมีสาเหตุมาจากสิ่งนี้ นายเป็นสัตว์เลี้ยงของฉันมีแต่ฉัน ที่จะให้อาหารนายได้มีแต่ฉัน ที่จะให้นายเลียมือหรือเท้าได้มีแต่ฉันโนชินอู ภายในร้าน เล่นกับฮันกีวูสนุกมากไหมโดยูจิน โดยูจินเบิกตากว้างขึ้นมาอีกนิดหลังจากได้ยินคำพูดของคิมซองจุนนั้นแสดงว่าเขารู้ความถึงความสัมพันธ์คลุมเครือระหว่างตนกับฮันกีวูมาตลอดอย่างนั้นหรือและที่แซงทำเป็นนิ่งเฉยมาตลอดนั่นคืออะไรกัน ว่าไงล่ะฉันถามนายว่าสนุกมากไหม โดยยูจินยังคงเงียบไร้แม้เสียงตอบเบียงตบเขาเกลียดความรู้สึกที่ถูกต้อนให้จนมุมแบบนี้ยิ่งกว่าอะไรเสียอีก อีกทั้งน้ำเสียงและท่าทีถือไพ่เหนือกว่านั้นมันหมายความว่าอย่างไรกัน ฮึกแต่ก็นั่นแหละนะคนอย่างนายเบื่อง่ายจะตายเดี๋ยวก็คงเบื่อแล้วทิ้งไปเองเหมือนทุกทีแต่ละคำของคิมซองจุนพูดออกมาเหมือนรู้จักตัวตนของอีกฝ่ายได้ดีกว่าเจ้าตัวเสียอีก นายพูดเหมือนรู้จักฉันดีนะซองจุน ฮึกหรือว่าไม่ใช่เด็กหนุ่มเอียงหน้าเล็กน้อยเลิกคิ้วมองอีกฝ่ายอย่างรู้ทันด้วยท่าทีลอบยิ้มอยู่ไกลๆฮึกอย่าบอกนะนี่นายสนใจเรื่องของฉันถึงกับให้ลูกน้องของนายสะกดรอยตามฉันเลยหรือคิมซองจุน นายใช้วิธีแบบพวกเมียหลวงที่คอยสะกดรอยตามหาเมียน้อยของสามีอะไรทำนองนั้น ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นก็ได้โดยยูจิน แค่เพียงเดี๋ยวเดียวก็มีคนคาบข่าวมาบอกฉันเองนายก็รู้ว่าฉันเป็นใครแต่ฉันแค่อยากได้ยินจากปากของนายว่าไงล่ะจะบอกฉันได้หรือยังหรือว่าจะให้ง้างปากนายออกถึงจะยอมบอก โดยยูจินวางแก้ววิสกี้ลงบนโต๊ะแล้วค่อยๆโน้มตัวเข้าใกล้อีกฝ่ายจ้องมองแววตาสุนัขจิ้งจอกตัวนั้น แล้วอะไรล่ะที่นายอยากได้ยิน คิมซองจุนก็เหมือนจะเล่นด้วยวางแก้วลงกดสายตามองอีกฝ่าย ฉันอยากรู้ว่านายไปเอากับน้องสามีของซอยูนอาจริงไหม และนั่นเป็นวิธีที่นายใช้แก้เผ็ดซอยูนอาเหรอ คำพูดนั้นถึงกับทำให้โดยูจินเส้นเลือดกระตุกขึ้นตุบๆเขาดึงตัวเองกลับมานั่งพาดพิงพนักโซนในทันทีนึกไม่ถึงว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาคิมซองจุนจะรู้เรื่องราวของเขามาตลอดและคำพูดนั้นก็ทิ่มแทงใจดำเขาได้ดีนับว่าสมกับที่เป็นคิมซองจุนผู้กว้างขวาง ว่าไงล่ะถึงกับพูดไม่ออกเลยเหรอ เกี่ยวอะไรกับซอยุนอาด้วย เสียงนั้นเริ่มบ่งบอกถึงสภาวะไม่ปกติของเจ้าของน้ำเสียงคิมซองจุนรู้ดีถ้าขืนบีบบังคับไปอีกหน่อยคนอย่างโดยูจินย่อมเผยด้านมืดที่น่ากลัวออกมาให้เห็นเขาจึงหยุดประเด็นนี้ไว้ชั่วคราว ไม่เป็นไรถ้านายยังไม่อยากบอกฉันก็ไม่เป็นไรฉันแค่อยากเตือนนายว่า ถ้านายเล่นแค่สนุกก็เล่นได้แต่อย่าเผลอร่วงหล่นลงในกับดักที่ตัวเองสร้างขึ้นหลักเพราะท้ายที่สุดแล้วนายก็รู้ผลที่จะตามมาว่าจะเป็นยังไง ฉันแค่อยากเตือนนายเพราะนายเป็นเพื่อนรักที่สุดของฉันเพราะท้ายที่สุดแล้วคนชนชั้นอย่างพวกเราไม่มีแม้สิทธิ์จะลิขิตชีวิตตัวเองด้วยซ้ำนายก็รู้ คำพูดนั้นทำให้โดยูจินจุกแน่นอยู่ในอกใครจะคิดว่าคนที่เกิดมาบนกองเงินกองทองอย่างเขาและคิมซองจุนไม่มีสิทธิ์แม้จะเลือกและลิขิตชีวิตตัวเองเสียด้วยซ้ำเพราะคำว่าตระกูลใหญ่นั้นค้ำคอ ผลประโยชน์และธุรกิจต้องมาก่อนความสุขและความรักเสมอ ท่ามกลางความรู้สึกที่ปรับเปลี่ยนอย่างกระทันหันของเด็กหนุ่ม ทั้งคู่ที่ดูอึมครึมไม่น้อยแต่ไม่ทันได้ขบคิดไปไกลเสียงหนึ่งก็พุ่งตรงเข้ามาหา เอาของคุณคืนไป เด็กหนุ่มในชุดบริกรเดินเข้ามาแหวกกลางบทสนทนาพร้อมยกกระดาษแผ่นขาวขึ้นมาฉีกตรงหน้าแล้วฟาดใส่หน้าของคิมซองจุนท่ามกลางความตกตะลึงของแขกภายในร้านเพราะเหตุการณ์เช่นนี้ช่างเป็นภาพที่เห็นได้ยากคล้ายว่าคุณชายตระกูลดังกำลังถูกท้าทายอำนาจด้วยชนชั้นสามัญชน คิมซองจุนลุกพรวดขึ้นรีบคว้าคอเสื่องบางเข้ามาหาตัวเขาจ้องมองแววตาสู้ดีคู่นั้นอย่างขุ่นเคืองเด็กหนุ่มเค้นเสียงที่ฟังดูแล้วน่ากลัวขึ้นมาอีกหลายเท่าตัว นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยอยากตายหรือไงถึงได้กล้าทำแบบนี้กับฉันรู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นใคร ผมไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นใครเพราะคุณยังไม่รู้จักตัวของคุณเองเลยผมแค่เอาของของคุณมาคืนผมไม่ต้องการก็แค่นั้น คนอย่างนายมีสิทธิ์เลือกด้วยเหรอ คิมซองจุนง้างหมัดขึ้นพร้อมต่ออีกฝ่ายแต่แววตาสู้ดีและแข็งแกร่งเชิดใบหน้าขึ้นอย่างท้าทายถึงกับทำให้คิมซองจุน แอบสับสนแม้ในแววตาพยายามส่งออกว่าเข้มแข็งแต่มันกลับซ่อนความหวาดกลัวไว้ในม่านตาสั่นไหวคลาคล่ำด้วยหยาดน้ำหยุดคิมซองจุนเสียงทุ้มเอ่ยปรามพร้อมมือหนาแข็งแรงกว่าคิมซองจุนอีกหลายเท่าตัวดึงมือของเขาออกจากตัวอีกฝ่าย โดยยูจินคิ้วขมวดขึ้นมาพอคาดเดาได้ว่าขยะที่คิมซองจุนไปจัดเก็บก่อนหน้านี้คืออะไรเขาหันไปมองหน้าเด็กหนุ่มคนนั้นไล่สายตามองลงตรงป้ายชื่อเล็กๆตรงหน้าอกด้านซ้ายเขามีชื่อว่า โนชินอู ภายในห้องโถงกว้างใหญ่คังจีนฮันยังการกังย่อนอยู่บนโซฟายาวเขาหยิบซองเอกสารสีน้ำตาลขึ้นมาดูอีกครั้งภายในหน้านอเต็มไปด้วยสิ่งที่คอยก่อกวนจิตใจของเขามาหลายวันนี้รูปปึกหนึ่ง ถูกหยิบออกมาคลี่ดูทีละใบทีละใบภาพของชายหนุ่มสองสามคนที่มักวงเวียนมาพบเจอกับครูหนุ่มของเขาและหนึ่งในนั้นก็คือโดยูจินทายาทแห่งโดนัมกรุ๊ป คุณชายโดยูจินเป็นทายาทเพียงคนเดียวของท่านประธานโดนัมซุกที่เกิดจากภรรยาเอก และยังเป็นผู้อุปถัมภ์คุณซอยุนอามาตั้งแต่เด็กๆและในตอนนี้คุณซอยุนอาก็ได้แต่งงานไปกับคุณฮันแทโฮพี่ชายของคุณครูฮันครับ และในพักหลังมานี้ที่คุณชายโดยูจินดูสนิทและเข้าออกบ้านพักของคุณครูฮันมากเป็นพิเศษอาจเพราะเหตุผลนี้ครับรูปที่ถ่ายมาเป็นรูปสองสามวันก่อนหน้านี้ครับคุณหนู คังจีฮุนนึกถึงคำพูดของลูกน้องที่กลับมารายงานตนมือเรียวพลันขยุ่มรูปถ่าย ในมือจนยับอยู่ยู่ตามมาด้วยเสียงงอเรียบเย็นชวนขนลุก ดูเหมือนฉันปล่อยนายให้เล่นสนุกมานานเกินไปแล้วไอ้ลูกหมาสกปรก โดยยูจิน คุณกีวูทางนี้ค่ะ หญิงสาวหน้าตาสวยไม่ว่าจะมองจากมุมไหนเธอก็ดูดี ในทุกมุมซอยุนอาในชุดสีครีมเข้ารูปโบกมือเรียกชายหนุ่มที่เพิ่งเปิดประตูย่างก้าวเข้ามาภายในร้าน รอนานไหมครับคุณยุนอาฮันกีวูโน้มตัวลงเบาๆกล่าวทักทายด้วยรู้ว่าปล่อยให้อีกฝ่ายรอนาน ไม่รอค่ะฉันเองก็เพิ่งมานั่งก่อนสิคะคุณกีวูชายหนุ่มพยักหน้ายิ้มเบาๆแล้วนั่งลง เมื่อวานหลังจากที่ได้รับโทรศัพท์จากซอยุนอาว่าเธอจะแวะมาคุยงานย่านนี้ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสตูดิโอซ้อมหลักของฮันกีวู เธอจึงอยากนัดมาดื่มกาแฟด้วยกันยอมรับว่าฮันกีวูตายอยู่มาก เพราะเขากับซอยุนอาไม่เคยคุยกันเป็นการส่วนตัวเลยสักครั้งนี้เลยนับว่าเป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่ได้มีโอกาสคุยกันตามลำพัง เป็นไงบ้างคะคุณกีวูไม่ได้เจอกันเลยหลังจากงานคอนเสิร์ตเปิดตัว หญิงสาวเริ่มเปิดบทสนทนาขึ้นก่อนเพราะรู้ดีว่า ฮันกีวูเป็นคนคุยไม่เก่งอาจมีประหม่าอยู่บ้าง ที่จู่ๆเธอก็ชวนออกมาดื่มกาแฟด้วยกันตามลำพัง ก็ยุ่งอยู่นิดหน่อยครับต้องเตรียมสำหรับงานการกุศลที่จะมาถึง อ๋อฉันได้ยินมาจากที่แทโฮเหมือนกันดีจังเลยนะคะเห็นไหมว่าคุณกีวูเก่งแค่ไหนสมแล้ว ที่ได้รับคำชมแล้วพูดถึงจากทุกคน ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ จริงๆค่ะหญิงสาวยกยิ้มจากใจจริงให้น้องสามีที่มองจากมุมไหนก็ดูอ่อนโยนและสุภาพไปเสียหมดเธอก็อดภูมิใจแทนครอบครัวสามีเสียไม่ได้ แต่ว่าคุณกีวูก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะดูซูบลงไปเยอะเลย ครับขอบคุณครับเออว่าแต่ที่นัดผมมาในวันนี้คุณยุนอามีอะไรเป็นพิเศษ หรือเปล่าครับ ฮันกีวูยอมรับว่าตนเองเป็นคนคุยไม่เก่งเลยมักจะพุ่งตรงเข้าประเด็นอยู่เสมอ แม้คุณกีวูพูดแบบนั้นฉันรู้สึกผิดเลยเหมือนว่าต้องมีอะไรที่สำคัญเลยมาเจอคุณได้ฉันมาทำงานแถวนี้แล้วอยากจะเจอคุณกีวูจริงๆค่ะไม่มีอะไรมากเพราะรู้ว่าคุณกีวูเพิ่งหายป่วยเลยอยากเอายาบำรุงมาให้ด้วยซอยุนอาเอื้อมไปหยิบถุงยาบำรุงมีราคาค่อนข้างสูงมอบให้กับฮันกีวู ไม่เห็นต้องลำบากเลยผมดีขึ้นมากแล้วครับคุณยูนาเก็บไว้ทานเถอะครับ รับไปเถอะค่ะถ้าคุณแม่รู้ท่านก็คงอยากทำแบบนี้ให้เหมือนกันงั้นคิดว่าฉันทำหน้าที่แทนคุณแม่นะคะฉันอยากดูแลทุกคนในครอบครัวจริงๆและอยากให้คุณกีวูคิดว่าฉันเป็นคนในครอบครัวคนหนึ่งนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่ฮันกีวูเปิดใจมองผู้หญิงตรงหน้าผู้อยู่ในฐานะพี่สะใภ้ของเขาอย่างไร้ข้อกังขาเพราะเอาเข้าจริงๆซอยุนอานับว่าเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมในทุกด้านไม่ว่าหน้าและสติปัญญาเธอแทบจะไม่มีข้อติดและเหมาะสมที่จะอยู่เคียงข้างกับฮันแทโฮพี่ชายของเขายอมรับว่าทั้งคู่เกิดมาเพื่อกันและกันจริงๆ ชายหนุ่มก้มหน้าลงเล็กน้อยมือทั้งคู่จิกไว้บนต้นขาความรู้สึกต่างๆพลันวิ่งวนขึ้นมานี่คงถึงเวลาที่เขาควรปล่อยมือจากพี่ชายของตัวเองเสียทีคงไม่มีอะไรที่เป็นกังวลต่อไปอีกแล้วฮันกีวูเงยหน้าขึ้นมองหญิงสาวตรงหน้าเขาเค้นเสียงออกมาจากความรู้สึกทั้งหมดที่มี ผมต้องขอบคุณแทนพี่แทโฮขอบคุณที่คุณยูนอาเข้ามาในชีวิตของพี่ชายของผมขอบคุณที่ไม่รังเกียจครอบครัวของเขาและขอบคุณที่ดูแลหัวใจของเขาด้วยหัวใจของคุณขอบคุณนะครับ จบตอนที่สามสิบสี่ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับนักเขียนสามารถติดตามสนับสนุนผลงานและนิยายฉบับเต็มได้ ทุกช่องทางตามลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ